สบายดีเพื่อนเพื่อนทุกทุกทานแล้วก็สบายดีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศสบายดีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ฟังเล่าแล้วก็สบายดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องที่อยู่ฟังไทยเนาะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้บาโบกับสีมาะบาเรื่องเนาะพี่น้องเนาะเบาเรื่องคำถามพี่น้องคำถามว่าเป็นอย่างพี่น้องคนเล่านาะพี่น้องเนาะคนเล่าบางส่วนเป็นอย่างคือต้องอยากมาเหตุงานอยู่เมืองไทย ซึ่งคําถามนี่ก็เป็นคําถามที่หลายๆท่านที่ถามบาบูนับบาบาสิเป็นเพนื่อนๆในอคอมเมนต์มากนับเป็นน้องๆอะไรกับบาบาสิเป็นเพื่อนๆที่เห็นงานน้ากันแล้วกับเพื่อนๆที่ยุ่งออมขังบาบูนับเป็นน้องๆมักถามบาบูว่าเป็นยังเนาะบาบูนี่คือยังเป็นยังเนาะพี่น้องฟังล่าเนาะคือยังมักมาเฮ็ดเบียดอยู่เมืองไทยเรือว่าบาบูนี่ยเป็นยัง จึงมักมะเฮ็ดเบียกในเมืองไทยบ้านของบาบัวเนา่มันมีงานเฮ็ดบ่มีเบียกเฮ็ดบ่คือยังมาวนะพี่น้องเนาะซึ่งคําถามนี้บาบัวก็ถือว่าได้ยินมาดุ่นเลยพี่น้องนลยคะซึ่งคําถามนี้บาบก็ได้ยินจากเพื่อนเพื่อนหรือว่าพี่น้องฟังเล่าทีมาอัดคลิปตอบคําถามให้ทุกท่านฟังเนาะบางท่านก็จะตอบไปในมุมมองหนึ่งแล้วก็บางท่านอาจิตตอบไปในมุมมองหนึ่งนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มุมมองของแต่ละคนนะ่ะบอกขึกันบอกขึกันหย่อนยังไงตีมุมมองของคนวัยหนุม่มสิตอบไปอีกแบบหนึง่งแล้วกับมุมมองของคนวัยกลางกลางอายุนะพี่น้องสิตอบไปอีกแบบหนึง่งแล้วกับมุมมองของคนที่มีอายุกลายขึ้นมากก็จิตตอบไปอีกมุมมองหนึ่งนะพี่น้องนาะวัยหนุม่ม ไม่ยั่งหน่อยวบสาวพี่น้องแล้วก็ผู้ยิ่งผู้ใา้กระติตอบว่าคือกันซึ่งคําตอบที่ใดมานะ่ะบาวโบก็ถือว่ายั่งบ่ตรงใจของบาวโบนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสาหรับตัวบาวโบเองก็มีคําตอบมีคําตอบในใจของบาวโบเองนาะพี่น้องเนาะซึ่งคําถามนี่ก็บาวโบก็สติตอบแบบควมในใจก่อนก็ะิตอบแบบแบบควมเป็นจริงสําหรับที่บาวโบคิดเนาะพี่น้องเนาะคาถามนี่ก็เป็นอย่างคนเล่า จึงอยากมาเห็นงานอยู่เมืองไทยคำตอบนี้บาวก็ถทอว่าคิดในใจว่าเป็นยังเขาคือถามจังสี่นอเขาลังเกียจคนล่าบอพี่น้องฟังไทยลังเกียจว่าคนเล er ่าน er ี like ่มาแย่งงานหรือว่ามาหยาดเบียกพี่น้องฟังไทยเพราะนาะบาวก็ทีรู้สึกว่าตกใจนะเพราะว่าเพราะว่าบาวกับอยากต่ออยากเห็นยังไงพิจัยว่าคนไทยมีน้ำใจดีนะพี่น้องเนาะมีน้ำใจดีหลายหลายต่อพี่น้องฟังเล่านะพี่น้อง บ่าวก็ดีใจเลยค่ที่ว่าขอบพระคุณหลายๆเนาะวันนี้บ่าวบอกกับฉีเมื่อเขาเรื่องเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นอย่างคนเล่าคนล่านลานลาบางส่วนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปกระทบกับเอหลายฐานคนเล่าบางส่วนจึงอยากไม่เห็นงานอยู่เมืองไทยบ่าวบอกกัตอบจากความในใจของบ่าวบวกก่อนเนาะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะความแตกต่างพี่น้องความแตกต่างระวางเศรษฐกิจของเมืองไทยกับบ้านที่บ่าวบวอยู่ แตกต่างยิ่งไหเศรษฐกิจเมืองไทยเนี่ยถือว่าเขาสิดีกว่านะพี่น้องเขาสิดีกว่าแลยเขาก็สจพัฒนาไปกว่าบ้านไปก่อนบ้านบาวบุ๋นนะพี่น้องเนาะเศรษฐกิจนะพี่น้องเนาะแล้วก็รสองพี่น้องค่าตอบแทนพี่น้องค่าตอบแทนค่าตอบแทนอียงค่าตอบแทนการเฮ็ดเวียกนะพี่น้องค่ารเฮ็ดงานของเทาเนี่ยยี่เมืองไทยเนี่ยสิดีกว่านะพี่น้องเนาะค่าตอบแทนเพราะว่าวันนี้กฎหมายกำหนดชัดเจนพี่น้องเนาะค่าแรงขั้นต่ำของบ้าน ของบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเน,งน,งนงาะถ้าเฮาเฮ็ดเวียกมีฝีมือเลยครับความไว้วางใจจากนายเพิ่นก็สิมีเอ่อเอาเอ,อิ้นว่าเงินเงินความพิศวานนสนาะสําหรับบาโบรคิดเนาะเงินความพิศวาสเพิ่นจากห้เฮาจังซี่นะอาสาพี่น้องสามนะ <c oughs> แลว้วบัดนี้ประเทศไทยอ่ะเต็มไปด้วยการขาดแคลนแห่งงานเนาะพี่น้องเนาะขาดแคลนจังได๋ว่เจ้ประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ แห่งงานหรือว,ว่างานหาคนบวมเป็นคนหางานงานนี่เบียกงานนี่มีถาอะไรพี่น้องถาหละและสําหรับรบาวโบเองเขามากกับสิบุญเหลือเบียกเบีงานกับสิลุยเ,เลยเฮ็ดเลยเฮ็ดเบียกงานอาที่เป็นเตรียมไม่หายนะพี่น้องเนาะและ้วขาจะชิ่นก็เบียกงานนั่นเองซีพี่น้องซีสวัสดิการแห้งงานของไทยนาะนับว่าเป็นสวัสดิการแห้งงานที่ดี โดยเฉพาะสวัสดิการการหักษาพยาบาลพี่น้องแห่งานที่เข้ามาถือต้องตามกฎหมายพี่น้องก็ถือว่าได้ครับสวัสดิการเกือบเกือบที่เทียบเท่าพี่น้องฟังไทยพิ่นล้วพี่น้องการหักษาพยาบาลน้พี่น้องเนาะการจ่ายค่าเยียวยาค่าตอบแทนต่างๆน้พี่น้องเหดุยังเฮ็ดงานประสบอุบัติเหตุน้พี่น้องเนาะเพิ่นก็ที่ ถ้าพิชอบค่าหักษาพยาบาลคาสายจ่ายต่างๆนาะพี่น้องเนาะหาพี่น้องไทยเป็นประเทศที่มีพื้นฐานหรือว่าเป็นประเทศที่มีชายแดนนาะพี่น้องเนาะติดกับประเทศบาบูเป็นยังคือบางสันชายแดนที่ติดกันกับบ้านบาบูนาะพี่น้องเนาะถาเป็นทังเวียงจันทร์สวรรค์เขตกกรจิขาไม่นำของกันนาะพี่น้องเนาะส่วนบาบูเป็นเล่าไต้พี่น้อง เส้นทางที่เดินเข้ามาเมืองไทยนะที่ถือว่าเป็นเส้นทางที่เดินโดยรถไปง่ายมากง่ายพี่น้องเดี๋ยวนี้เอ่ขามีหนังสือเดินทางกัสามารถสื่อตัวสื่อปีรถเข่ามาในเมืองไทยนพี่น้องเนาะบางทานกับสิมีพี่น้องหรือว่ามีอายเอื่อยชีมาประกอบอาชีพอยู่ฝังไทยแล้วกันแนนำต่อต่อกันไป กับวาเห็ดเป็นทีม้าเนาะคําถามหลักๆเลยทีบาบูทีตอบกับเป็นคําถามนี่แหละพี่นอ้องหาคําถาม1กับความแตกต่างระหว่างเศรษฐกิจน้อพี่นอ้องเนาะสองเลยขาตอบแทนแห่งงาน3ามเลยกับไทยเป็นประเทศที่ขาดแค่ในงานสีกับสวัสดิการน้อพี่นอ้องสวัสดิการดีหาไทยเป็นประเทศที่มีชายแดยนติดกับบานบาบูมันติดกันน้อพี่นอ้องเนาะมันหมดอยู่ไก่น้อพี่นอ้นนละละนองเนาะรายการถือว่าประเทศไทยกับเป็นประเทศที่เปิดกว้างประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดกว้างรับเอาแห้งงานตอนรับเนาะพี่นอ้นองเนาะแห้งงานที่มาประกอบอาชีพอยู่ในเมืองไทยบาโบเองกับจิตตอบแบบนั้นแหละพี่นอ้องที่นี่ก็ความนิยมส้มชอบของคนลาวที่อยากมาเห็งงานในเมืองไทยว่าจะเป็นกัมพูชาหรือรอะไรก็แล้วแต่อันนี้เอาไปก้มในใจของบาบบเองเนาะนี่เนาะเอาไปก้มในใจเนาะพี่นอ้นองเนาะ เิ่นว่าเออ่แรกๆอ่าแรกๆก,ก,ก่อนของบ่าวบุญเนาะแรกๆก,ก่อนเนาะชีบ่าวบุญอยากมาตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะบ้านบ่าวบุญเนี่ยก็ที่ว่าทุกอยากพี่เนาะขอบกวพ่อแม่พี่น้องนี่ก็มีกันอยู่เจ็ดถึงแปดคนายนเนออยน้องนะพี่น้องเนาะค่าใช้จ่ายก็ที่ว่าหลายพ่อแม่ก็หาเงินพ่อแต่ห้ลูกกิน พราะแต่ให้ลูกกินแล้วก็ลูกก็เฮี้ยนลูกเจ็ดไปคนเฮี้ยนหนังสือทุกคนเลยในนอนเช็นหนังสือแต่และทุกคนก็บทมีค่าหนังสือค่าเสื้อผ้าค่าใช้จ่ายไปโรงเฮี้ยนค่าเทิมก็เอินค่าเทิม,น,ทม,น,ทมน,น่าอ,อาจสิบวัไลายแต่ก่อนแต่ว่าสําหรับครอบครัวอะไรที่มีลูกต่างไลนก็นที่ว่ามุนขึ้นโมทันตลอดเวลาหกปีที่บ่บูเฮียนเนาะหกปีหรือเก้าปีตั้งแต่ปฐม ปฐมหม้อต,ตนุนหม้อปลายน้อง่น้อง,งอกเกอบเวลาเก่าปีที่ว่าเห็นที่ว่าโอ้ลำบากชีวิตกถือว่าถือว่าการกินอยู่กับขาดขาดเข,ข,ข,ขินเคินกินอึดอดอยากจางนะพี่อน้องนาะพ่อแม่กับโอ้พิ่นกับผม่มีวพชาอาชีพอี่ยงังพิ่น,นกับเลี้ยงลูกไปตามที่เพิ่งในที่พิ่งในสืบต่อมาตั้งแต่พ่อแม่ที่อยู่บ้านมาบูนาะอนพอลุนพอลุนปูยังที่มันสอนกันมาเยี่ยนกันมาก แบบนั้นแหละบาบูกรเลยที่มีความคิดว่าโอ้เห็ดอะไรเนาะสิมีความคิดอยากซอยพอซอยเมในการเฮ็ดเบียกเฮ็ดงานหรือว่าหาเงินซอยเพิ่นนะพี่น้องเนาะอันนี้ความความรู้สึกของบาบูเองซึ่งบาบูก็คิดว่าอยู่บ้านก็หาเบียกยากสอกเบียกยากถึงมีก็มีหน่อยเพราะว่าเบียกเบียกหน่อยก็คนคนที่สิเฮ็ดเบียกน่ะหลายกรนพี่น้องคนหลายกรนเบียกอย่างเช่นเบียกงานงานหนึ่งนี่พี่น้องงานหนึ่งี่จะเผ็ดหรือว่างานรับเหมาก็แลแต่ มันจะมีหลายเจ้ามาเสนอหลายเจ้ามาเห็ดผู้ไรหลา้ราคาถือก็ถือว่าแหล่งเบียกแหล่งงันไปซึ่งเห็ดมันควคุมคากับเบียกที่เอาเห็ดนะพี่น้องเนะเมื่อยบ่าวกับป็นกรรมกรอยู่หว่านขุดดินขุดยังคาตอบแท่งก็ถทอว่ายังหน่อยนะครับเบียกับวตตอนเนืองนปอยพี่น้องเบียกับวตตอนเนืองแหละบนที่นี่ก็ถือว่าคิดคิดอยากมาเมืองไทยแหละแต่ว่าเมืองไทยก็ถือว่าเป็นยังเป็นเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย หล่างไรเอว่าจะเป็นการกินการอยู่การใส่การเฉียวหรือว่าโดยอารมณ์ของคนแต่ละคนบวกขึ้นกันนะพี่น้องเนาะซึ่งวาบอดเห็นในสื่อทีวีตลอดเลยในหนังในอีหยังก็เอาเก็บมาคิดก็เลยใจก็เลยมีความหลยาบกบวกก้ามากพี่น้องมืนหนึ่งเลยก็ตัดสินใจมามานะพี่น้องบพรว่านี่แหละเขาเรื่องเลยว่าเป็น,น,นออยังถึงอยากไม่เดี๋อ,อยู่เมืองไทยก็ถือว่าอยากมีเงินใส่พ่อให้แม่เยนยเนาะแล้วก็มองเห็นี่น้องประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบว่าใกล้ กับประทิดบ้านจาของเห็นมูเห็นยังมาก,กเลยอยากเลิอบม,มาหาเงินซอยพ่อแม่เริ่มขำว่าเลยพี่น้องเริ่มขำว่าเลยกะนคำว่าแรกๆกับที่ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้องเฮ็ดพาสปอร์ตเนี่ยคือว่าพัสปอร์ตท,ท่องเที่ยวซึ่งค่าใช้จ่ายกับที่ว่าลายบ้านมาบุลายเลยกะต้องไปยิบยืมเงินเข้ามาเงินกันเป็นเงนนนกกินที่ว่าดอกเบี้ยพี่น้องดอกเบี้ยบ้านมาบุกับที่ว่าเดือนต่อเดือนตอนนั้นยืมมา ยืมมาก่ากตอนนั้นก็สามพันบาทยืมมั่นแล้วก็เอาไปเห็ดบัตรแล้วก็เดินทางเขามาเดินทางเขามาก็โดย่านทางอุบลราจาชท่านี่ป่าบักับ่านทางน,นันตอนนั้นรถยังไม่ทันขามแดนไปได้ป่าบัต้องขาม,มาแดนก่อนต่อรถจากชายแดนเขามาอุบนุนนั่งรถจากอุบุมากรุงเทพตอนนั้นก็ยังไม่มีมูหรอกเขามาเห็ดปาสร์วดขามา มาเหตุงานก่อสร้สางพี่น้องก่กอสร้สางนี่แหละเพราะว่าวิชาอาชีพก็บ,บ่มีตอนนั้นก็ถือว่าแห่งงานแรกแ้วก็อดทนนะครับพี่นอ้นองเนาะเอาเรื่องบัตรก่อนเข้ามาแล้วพี่นอ้องยิงขึ้นมา3,000แล้วเข้ามาแล้วก็พักจะปอดเท็จมากที่ว่าใส่เฮ็ดงานบ่ได้พี่นอ้องต้องไปเฮ็ดบัตรทำงานก่อนขึ้นมาบัตรเฮ็ดงานนะพี่นอ้องเนาะที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องมีค่าเสียายพี่นอ้อง มี่าใช้ใจแหละก็ต้องเบิกถวแกก่อนพึ่นก็นตัดเงินแต่และเดือนแต่และเดือนเงินก็บ่ทันมีส่งห้บ้านดอกโบทันมีส่งห้บ้านดอกเ,เพราะว่าไอ้นี่ที่ที่ยืมเขามากกับดอกเพิ่มขึ้นดอกทุบดอกเห็นเด้เห็นงานเกือบสิป,ปีพี่นอ้องอยู่้านกอสางแห่งหนึ่งของจังหวัดสมุทรปราการเกือบสิป,ปีจึงใส่ใจค่าบัตรมด แรงกระไรฝากเงินส่งให้พ่อให้แม่ท uh ื่ว่ามีเงินใส่ใจที่ดีขึ้นน้อพี่น้องน้อมีเงินที่มุนในขอบขัวกระที่ว่าดีขึ้นราบูกับที่ว่าดีใจลายก็ขอบคุนประเทศไทยทีทีไห่แรงทีอยู่แขงทีทางานน้อพี่น้องนองที่ว่าเป็นประเทศที่ไห่การให้อาชีพบาบุนั่นแหละนงพี่น้องนอกะนี่เลื่องเล่าทีบาบูทีเล่าสันนอพี่น้องนเล่าสันสันให้พี่น้องฟังว่าเป็นอย่าง บาโบสถึงเมื่อเห็ดงานในเมืองไทยน้าพี่น้องนอ้องบาโบสถก็ตอบไปหลายบางต้นว่าเหตุผลเป็นยังเป็นยังทีตสองมาขามีหนึ่งสองสามสี่หาคำถามหนึ่งคำถามทีบาโบสถึงมาตอบมือน้องพี่น้องน,อนอ้องเพราะว่ากาซีกาซีแบบว่าตอบไประเดนคำถามเพราะมีหลายคำถามทีเพื่นเพื่อนถามมาเนาะกาไท้าทยนี่บาโบสถ์กาซีบากาซีฝากเพื่อนเพื่อนพี่น้องฟังเล่าด้วพี่น้องใครที่อยากมากอะให้คิดดีๆก่อนสีนมาหน้าพี่น้องน,อนอ้อง มันสิมาเพอ่์หลินมาเพอ่์เที่ยวเพราะว่ามาประธนท้ำกาสิกาสิแตกต่างกันความอดทนกันต้องไลยมาเจอไฟแสงสีกาสิแบบไปเงื่อนกาสิบนเลือใส่ปากให้บ้านฝากพี่น้องฟังเล่าคิดในที่เด้อไฟสิมาแล้วกับไฟสิเมื่อน้อพี่น้องเนาะกาขอบพระคุณหลายๆเล่าพี่น้องขอบพระคุณประเทศไทยที่ให้โอกาสบาบูแล้วก็ขอบคุณนายบาบูเนาะเพราะว่าบาบูศิเราตอนนี้แห่นจบก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เมื่อนาบาบูศิมาตอบเรื่องเล่าต่อต่อไปอีก น้องพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่าวบุกระซีแบบว่าจบเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกพี่น้องทุกการติดตามขอบพระคุณทุกกำลังใจน้องพี่น้องเนาะรับชมคลิปบ่าวบุกระซอย่าลืมกดติดตามกดแชร์มีประโยชน์ม,ชนม,มีประโยชน์กับพี่น้องถามนีประโยชน์หรือมุ่งประโยชน์กับพี่น้องคอมเมนต์ลงใต้คลิปบ่าวบุเด้อบ่าวบุเฉลียวตอบทุกคำถามน้องพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายขอบพระคุณพี่น้องฟังไทยที่เข้ามาชมขอบขอบคุณพี่น้องฟังเล่า ทีเขามาับชมน้พี่น้องนาะแลลวก็ทั่วโลกคำบอกคำจารอะไรทีบอกว่าถูกต้องเรือ่องพิจลตดกับข้อสุดข้อไยเด้่อพี่น้องเนอร์ไทยทายคลิปกับข้อกล่าวเข้ามาสบายดีสวัสดีทุกท่านพอกระบ,บามุกใหม่คลิปต่อไปเนาะขอขอบใจ